ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ นี่ เอาเอาโชว์โต สังเกต พูดนะ โอ้ยตะเพียนไฟใหญ่ครับผม ปาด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  อุ้ย หลุดอุ้ย อุ้ย ปาดพี่น้องเบ็ด เบ็ดง่างไปเลยนะครับพุ่นพุ่นพุ่น หุย เสร็จเสร็จ เอามันสิได้บ่ได้ตัวนี้ นี่อีกแต้มครับผม ปลากดใส่สวยๆเลย เอาพี่น้องสุขีมันเสมอมันคือเก่านะครับพี่น้องผมหลังจากพบพ้อกัน สองสามไฟมาวังหันไปซิดเบ็ดครับพี่น้อง ก็ต้องถือโอกาสสวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องป้องไปพี่น้องที่รักในกันหาอยู่หากินอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องผม พบพ้อกันอีกแล้วครับกับจานวูมือนี่พี่น้องเอ้ย สีลงเรือเด้มือนี่ คิดว่าพี่น้องผมนี่ครับพี่น้องอุปกรณ์การแสดงของเฮามือนี่นะครับพี่น้องผม นี่ เป็นเบ็ดขั้นนะครับพี่น้องเป็นเบ็ดขั้นไม้ไผ่นะครับพี่น้องผม ขั้นไม้ไผ่เจ้าของนี่แหละเราเองพี่น้องเอ้ย กับเบ็ด เบ็ดอัน ตาดาบนะครับเบอร์สิบสามนะครับพี่น้องผม เอา ลุยกันมือนี่กับเหยื่อ เหยื่อลูกปลาครับพี่น้องผมนี่ ลูกปลาหมอนะครับพี่น้อง เป็นลูกปลาหมอ ที่ทำการใส่เบ็ดขั้นพี่น้องผมมือนี่เอา ลุยกันครับพี่น้องผม นี่ครับพี่น้องสำหรับวิธีการเกี่ยวเหยื่อของผมนะครับพี่น้องผม นี่ เหยื่อลูกปลาหมอนะครับ เฮาสิเกี่ยว ประมาณกลางตัวกลางโตมันนะครับพี่น้องผม นี่ใส่แล้วเรียบร้อยโอ้ยน้ำก็แห้งครับมือนี่ น้ำมานะครับพี่น้องฝนตกแล้วก็ได้ เอา สายที่เฮาใส่นะครับพี่น้องเป็นสาย พี อี เบอร์ ซีนะครับที่จานวูใส่เอาปล่อยลงเลยนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับผมแล้วเรียบร้อยครับ เอารุ่นกันมือแรงนะครับว่ามันสิมันหรือบ่มัน นะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวใส่ก่อน ใส่พี่น้องเบิ้งหลังเดียวนี่แหละพี่น้องผม เอาจังรุ่นกันครับผม เอาแล้วครับผมซัดแล้วซัดแล้ว หลังนี่พี่น้องอุ้ย <coughs> ขากลับครับผม ลุ้นลุ้นลุ้น อุ้ยดุยได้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  เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยได้การได้การพี่น้อง เหยื่อปลาหมอทำงานแล้ว อุ้ย บักโตแหลกแหกมันพี่น้อง ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ นี่ เอาเอาโชว์โต โชว์โต โอ้ยกระสูบครับผม นี่ โตแรก อึบอึบอึบ มาแล้วมาแล้วพี่น้องแต้มแรกแหกมัน บักกระสูบ <laughs> อ้าว ถือว่าเขาล็อกพี่น้องเลย นี่แต้มแรกสวยๆเลย มาหางตะไส้แล้วพี่พี่น้องผม เอาพอได้รุ่นอีกอยู่ครับ กลับขึ้นไปนี่ห้าทุ่ม ห้าเจอกันอีกเอาเป็นแต้ม แต้มแรก ไหลลงไป มีเสียงดังจมตาม อุ้ยได้รุ่นพี่น้องผม อยู่ทางในนั่น อุ้ยเบ็ดจมเลยไหม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยปลาอย่างน้อ ตะเกากลางเว้นนักสิมันเป็นปลากระสูบนะครับพี่น้องผม อุ้ยนี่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 จมจมจม จมจมอู้หู้หู้ หู้ หู้บักใจอยู่เนาะ หู้หู้ อุ้ยกระสูบ แม่นบ่วะ อุ้ย ปาด บ่แม่นกระสูบแล้วพี่น้องผม เอาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องสังเกต พูดนะ อุ้ยตะเพียนไฟใหญ่ครับผม ปาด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  อุ้ย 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 ปาดพี่น้องเบ็ด เบ็ดง้างไปเลยนะครับ ใหญ่หลีครับมันเอาขึ้นบ่ได้ไหม ปลาก็สิใส่โลกว่านะครับพี่น้อง อุ้ยเบ็ดผมง้างไปเลย โอ้น่าเสียดายเถอะวะ เอา รุ่นตัวไม่อู้ เอาอีกแล้วพี่น้องผม พุ่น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  หุย เสร็จเสร็จ เอามันสิได้บ่เด้อตัวนี้ <laughs> รุ่นกันพี่น้องผมว่ามันสิได้อีกบ่ มันสิพลาดอุ้ยพุ่น อู้แรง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  จืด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 เสร็จ เอา อึบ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  อึบอึบอึบเอ้ย เรียบร้อยครับผม นี่มันกระสูบ โอ้ยตัวรุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง รุ่นนี้ว่ามันจังสิบ่บ่ขาดเบ็ด <laughs> รุ่นนี้เบ็ดจังสิบ่ง้างบ่พี่น้องผม ประสูตรรุ่นนี้บ่หือ โอ้ยบัดบักตัวใหญ่ๆเพิ่นบ่ได้ เอา นี่ก็ตึงอยู่ละพี่น้อง เอาเสียบเหยื่อไปอีกกัน เอาเบ็ดก็ยังหลังหนึ่งพี่น้องนี่ ยังใส่ว่าขั้นเหลียวอยู่ เอาสิใส่ไว้โลนี่แหละ ใส่ไว้โลตรงนี้นะครับพี่น้องผม คือเขาเจ้าสิมาตึกแหอยู่บ่วะ <laughs> โอ้ยย่านเพิ่นมาตึกแหกับปานนั้นพี่น้อง เอาใส่ไว้เลยล่ะ ดึกมันมองนี้ละนาเรือนี่ละ เอานี่เลยพี่น้องเอาให้มันได้เฮเลย เอาขออนุญาตใส่ครับผมหลังสุดท้าย กลับขึ้นมาจงไว้ทามาใส่ว่าสุดท้ายนี่ละ นี่ครับพี่น้องผม รอบใส่แล้วนะครับยามกลับขึ้นได้มาสองแต้ม โอ้คันอีกตัวหนึ่งบ่หลุดนั่นบ่หุ้ยพี่น้องเอ้ย ปลารุ่นโลกว่าพุ่นนี่พี่น้องคันบ่ว่าสองโลพุ่นเด้อมันใหญ่คักไหม จนว่าเบ็ดง้าง เอา ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่นะครับพี่น้องรอบแรกรอบ ใส่แล้วก็ยามกลับขึ้นบ่แม่นยามกลับดอกพี่น้อง รอบกลับขึ้นมาไหมมันถือกเสย เอาเอาเอาโอเคครับพี่น้อง ถ้ารุ่นกันรอบมาแรงครับบาดนี้ มาแล้วมาแล้วครับผมบรรยากาศรอบยามมื้อคืนครับพี่น้อง หลังแรกยูโดนี่ก็แหกมัน พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เฮ้ย ขาวจันพันจันพันเลย นี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดโอ้ยวิตาเหาจอพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลูก โอ้น้ำแห้ง เอานี่พี่น้องแต้มแรก โอ้ย ปลดได้พอเนาะ โอ้ แต้มแรกปลากระสูบก็คือที่มันเถือกตั้งแต่เว้นเลยล่ะ เอาขออนุญาตเสียบเหยื่อครับผม หลังนี่มีดินกับเฮ้ย แม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้จม จมจม จมจมปลายังลุ้นกันครับผม อึดอึด อึด โอ้ตัวตึงโอ้ยปลากดครับผม นี่พี่น้อง อ๊บอ๊บ โอ้ เกี่ยวบักย่างคักเลย โอ้ยปลดยากคักแท้วะ นี่อีกแต้มครับผม ปลากดใส่สวยๆเลย กำลังงามครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องผม ไป ลุย ยามยามเบ็ดครับพี่น้องโอ้เมื่อนี้เอาหัดเบ็ดอัน สิทธิ์มานำเด้พี่น้องผมมัน ไอไปรุ่นกันครับผมลงเรือมาแล้วนะครับพี่น้องหลังแรกอยู่ใกล้ๆนี่แหละ หลังที่มันแหกมันมือขึ้น แต่ว่าเย็นนี้คือสิบ่แหกดอกเที่ยงทีลีอยู่ครับผมผม ว่าหันผมข่ายยามม่องอยู่ นี่ครับปลาม่อง บ่กะละนะครับพี่น้องผม ไปรุ่นกันครับผมรุ่นเบ็ดพุ่นเฮา เอาหลังแรกบ่แหกมันครับผม อีกสองหลังอยู่ในนั้นก็บ่ถึกโอ้ เอาจังรุ่นหลังมันถึกครับพี่น้อง เออ มาแล้วครับผมนั่นนั่นนั่น โอ้แต้มแรกแต้มแรกรอบเช้าครับผม ปลายังวะ โอ้ย สวยงามสวยงาม ปลาเสี่ยมครับผม อึบอึบอึบเดี๋ยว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  นี่พี่น้องผม โอ้ยามาแล้วหาหลังหลังที่หกยังถือกพี่น้อง นี่ ปลาเสี่ยมใส่สวยๆเลย โอ้ยไปเป็นเหยื่อเบ็ดพอดี <laughs> น่าที่เฮ็ดเหยื่อเบ็ดครับปลาตัวนี้ เอาพี่น้องเอ้ย สองหลังสุดท้ายแล้วครับผม นี่บ่ถือกจักหลัง โอ้ผิดพลาดคักแท้ เมื่อคืนนี่ก็ได้สี่ตัว เมื่อวานนี่ก็ได้สองตัว มาเมื่อนี่ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ได้ปลาได้ปลาเสี่ยมตัวเดียวครับผม รอบเช้า เอา หลบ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 เอาถือว่า ก็พอได้อยากได้กินละนะครับพี่น้องโดยรวมก็ได้ เบ็ดสี่สิบหลังครับผม เบ็ดสี่สิบหลัง ได้ปลามาจักตัวว่าร่วมกันเก้าตัว โอ้ เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่แหละ ไปหาสิทธิ์เบ็ดดีกว่า ไปสิทธิ์ปลากดครับ จึงกลับเมื่อกินข้าวง่าย